สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับ คลิปนี้มาอยู่กับเหรียญ KUB และเหรียญ SCRT นะครับ ที่ ได้ขอมาทาง YouTube นะครับ วันนี้ก็มาทำสองเหรียญนี้ให้นะครับสำหรับสำหรับเหรียญ KUB นะครับ ตอนนี้ หลังจากมีการพุ่งแรงนะครับ เมื่อวานนะครับ ก็ไม่ได้มี เอ็ม เอ อะไรตัดขึ้นหรือว่ามีอะไรแปลกนะครับ แต่อยู่ๆก็มีแท่งเขียวปริศนานะครับ ที่ดูแล้ว งงๆนิดหน่อยสำหรับส่วนตัวผมนะครับ ก็งงๆนิดหน่อยนะครับว่าแต่ที่ที่จริงแล้วนะครับ มัน ราคามันบีบมาจนที่ เหมือนคลิปล่าสุดนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ยังไงก็ลองไปดูคลิปล่าสุดของครับที่ผมลงไปก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็ได้วางไว้แนวทางไว้ว่า มันจะขึ้นไปแถว สองร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ลองไปดูคลิปล่าสุด แต่มันก็ขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะครับ ลงลงเลยนะครับ ขึ้นไปเสร็จแล้วก็ลงเลยเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ เป็นการดึง เอ็ม เอ ห้าทับยี่สิบ ของ Day ขึ้นมานะครับ <coughs> และตอนนี้นะครับ ก็คือมันใกล้จะสัมผัสกันแล้ว แล้วมันจะตัดขึ้นนะครับ ทำให้เหรียญ KUB นะครับ ผมมั่นใจว่าตอนนี้ถ้าเกิดมีการตัดขึ้นอีกทีนึงนะครับ โอกาสที่ KUB จะขึ้นไปแถว สามร้อยแปดสิบ นะครับ เร็วๆนี้เลยนะครับ สามร้อยแปดสิบ อาจจะมีการ เกิดขึ้นภายในไม่กี่วันนะครับ ภายในไม่กี่วันนี้นะครับ หลังจาก เอ็ม เอ ตัดขึ้นนะครับ ก็ใครที่มีแผนที่จะ รับของนะครับ เดี๋ยวให้ย่อลงมาให้สุดแถว สามสองสอง สามหนึ่งสาม หรือ สามศูนย์ห้า นะครับ ถ้าใครเก็บไม้นี้มานะครับ เราไปปล่อยแถว สามร้อยแปดสิบ แล้วกันนะครับ สำหรับเหรียญ KUB คอนนะครับ นี่นะครับ ก็คือในระยะยาวนะครับ ระยะยาวนะครับ เป้าใหญ่ๆก็คือ สี่ร้อยสามสิบแปด นะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ ก็คือ โอกาสที่จะหลุดขึ้นไปข้างบนนะครับ มีสูงนะครับ แต่ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ อันนี้ถือว่าเป็น ต้นน้ำที่สองแล้วกันนะครับ ต้นน้ำที่สองนะครับ ต้นน้ำแรกก็ได้เกิดขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ย ต้นน้ำแรก ต้นน้ำที่สองนะครับ โอกาสที่จะ ทะลุ ห้าร้อยแปดสิบ นะครับ ในระยะยาวนี่ ผมมองว่าใกล้ใกล้ถึงแล้วนะครับ ก็ใครที่ถือมายาวนะครับ ก็ถือกันต่อไปนะครับ ก็ให้มันผ่านไปทีละจุดนะครับ ให้มันผ่านไปทีละจุด ก็จะมีจุด สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ที่จะมีทางลัดขึ้นไปเร็วนะครับ แถว จุดนี้ด้วยนะครับ แถว สี่ร้อย ถึง สี่ร้อยสามสิบแปด นะครับ สองจุด ส่วนจุดที่ครับจะวิ่งไวนะครับ มีอีกหนึ่งจุดก็คือแถว ห้าร้อยสิบ จนถึง ห้าร้อยแปดสิบ นะครับ มีสามจุดใหญ่ๆนะครับ แต่หลังจากที่ ต้อง ต้องดูนะครับว่า เอ็ม เอ เนี่ย ที่ตัดขึ้น Day เนี่ย จะฝ่าฟันไปถึง สี่ร้อย ได้ไหมนะครับ ก็ขอให้ลุ้นนะครับ ลุ้น ลุ้นขอให้ครับผ่านจุดสำคัญแถวเนี้ยได้นะครับ จุกจิกมากนะครับ ถ้าเกิดผ่านโซนนี้ได้นะครับ โอกาสที่จะกลับ สี่ร้อยสามสิบแปด เร็วๆนี้ก็มีสูงนะครับ และถ้าผ่าน สี่ร้อยสามสิบแปด อีกนะครับ ต้องไปยืนแถว สี่ร้อยหกสิบ ให้ได้นะครับ เพราะว่ามีจุดแนวต้านอยู่หลายจุดนะครับ เดี๋ยวถ้าถึงจุดนั้นนะครับ ผมจะหากราฟมาให้ดูใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ดูกันล่าสุดนะครับ แนวรับก็สีเขียวนะครับ แนวต้านก็สีแดงนะครับ ก็ลองลองดูนะครับ ก็สำหรับเหรียญ KUB ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดู SCRT นะครับ SCRT เหรียญอะไรนะครับ Network Network เนี่ยนะ ก็คือ ตอนนี้นะครับในระยะสั้นนะครับ อาจจะ retest ผ่านนะครับ แถว สองศูนย์ห้า เนี่ยนะครับ โอกาสกลับไปที่ สองร้อยสามสิบสี่ ก็ยังมีอยู่นะครับ มีอยู่ในในช่วงสั้นๆ เพราะว่าในจุดเนี้ยนะครับ ถ้าถ้าเกิด retest ผ่านนะครับ จุดเก็บของตรงนี้นะครับ ลุ้นนะครับ ลุ้นให้ไปแถว สองร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วลงนะครับลงนะครับ เดี๋ยวต้องมารอดู ส่วนแนวรับก็จะมี หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ต่ำสุดก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ สำหรับ SCRT นะครับ สำหรับ SCRT นะ ก็ไปดู เอ็ม เอ กันก่อนนะเนี่ย เอ็ม เอ กำลังจะตัดนะครับ เอ็ม เอ Day นะครับ ดู เอ็ม เอ ห้าทับยี่สิบ Day นะ ก็ถ้าเกิดตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะกลับไปเป็น สองร้อยห้าสิบเอ็ด ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าจุดอื่นก็ยังขึ้นอยู่นะครับเนี่ย แต่ ขึ้นมาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวดู สิบห้า นาทีและ หนึ่ง ชั่วโมงกลับตัวแล้วกันนะครับ ก็ มีลุ้นนะครับ มีลุ้นใน สี่ ชั่วโมงนะครับ มีลุ้นที่จะกลับไป สองร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ SCRT ก็ถ้าใครอยากได้เหรียญไหนนะครับ นอกเหนือจากเหรียญ KUB เอส อาร์ ซี นะครับ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ แท็กชื่อผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปตอบนะครับว่าอาจจะทำแนวทางให้วันไหนนะครับ วันนี้ก็ได้ มีเวลานะครับ ก็ทำให้เรื่อยๆนะครับสำหรับแนวทางที่ขอมาเนาะอาจจะแม่นไม่แม่นนะครับ ก็ลองติดตามกันดูยาวๆนะครับว่า เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวต้านแล้วกันนะครับ ไม่ไม่หาจุดแม่นแล้วกัน ก็เป็นแนวต้านสำคัญหลายๆจุดนะครับ ที่ผมหามาให้ ก็ถ้าถูกใจถูกอะไรก็ติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปนะครับยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมครับ